สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ BB Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดเป็นคลินิกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะอะตอมก็จะมาทำ Pico Laser นะคะ ซึ่งทางคลินิกของเราจะใช้เป็น Pico Laser Care นะคะ 450 เป็นตัวใหม่เลยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยอะตอมมีปัญหาเกี่ยวกับรอยสิว รอยแดง รอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามยอดฮิตด้วยว่าทำ Pico Laser เจ็บมากจริงไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาถ่าย before after กันก่อนนะคะ เพื่อเปรียบเทียบก่อนทำและหลังทำค่ะ ต่อไปเราก็จะมาคลีนหน้ากันนะคะ แล้วก็ลงยาชาค่ะ ส่วนใครที่กังวลเรื่องความเจ็บนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเรามียาชาให้ค่ะ หลังจากเลเซอร์เสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะมีการมาร์กหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ เพื่อแล้วก็ลดรอยแดงนะคะ หลังจากนั้นรอยแดงก็จะค่อยๆจางลงค่ะ
แล้วที่เขาว่ากันว่าทำ Pico Laser นี่เจ็บมากจริงไหมคะ
โดยส่วนตัวที่อะตอมทำนะคะ ถือว่าไม่เจ็บมากค่ะ อย่างที่บอกว่าเรามียาชาร่วมด้วยนะคะ ถือเป็นความเจ็บที่ทนได้ค่ะ ไม่เจ็บมาก
แล้วทำไมถึงต้องมาทำ Pico ที่ Bibi Clinic คะ
เพราะว่าที่ Bibi Clinic นะคะ เป็น Pico แท้ค่ะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ downtime น้อยมากๆค่ะ อะตอมจึงชอบมากๆ หลังจากที่แบบไม่กี่วันรอยแดงก็หายแล้วก็จางแล้วก็สามารถแต่งหน้าได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปนะคะ